ตำนานพระเกจิ หลวงพ่อหรุ่นเก้ายอดแห่งวัดอัมพวัน พระเกจิอาจารย์ผู้แก่กล้าวิชาอาคม หนังเหนียว อดีตขุนโจรขมังเวทผู้สร้างตำนาน ยันเก้ายอดอันลือลั่น นามเดิมของท่านนั้นมีชื่อว่ารุ่นใจพารา เกิดเมื่อราวๆปีพ.ศ. 2390 พื้นเพเป็นคนตำบลเชียงราก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บิดาชื่อนายน้อย มารดาชื่อนางคำใจพารา ตามประวัติกล่าวไว้ว่าในสมัยที่ท่านยังเป็นนายรุ่นอยู่นั้นก็ไม่ค่อยจะสนใจใยดีในการทำนาหรือว่าช่วยเหลืองานบิดามารดาเลย สนใจแต่เพียงว่ามีพระเกจิอาจารย์องค์ใดรูปใดที่เก่งกล้าด้านวิชาอาคมทางไสยศาสตร์อยู่ที่ไหน ซึ่งถ้ารู้แล้วท่านก็จะเป็นต้องหนีออกจากบ้านไปครั้งละหลายๆวันบางทีก็เป็นเดือน เพื่อไปขอร่ำเรียนวิชาต่างๆจากพระเกจิอาจารย์เหล่านั้น จนสิ่งนี้มันก็สร้างความอิจฉาระอาใจให้แก่นายน้อยและนางคำผู้เป็นพ่อแม่เป็นอย่างมาก ต่อมาพ่อแม่ก็เห็นว่าถ้าจะเลี้ยงดูลูกคนนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว จึงได้เรียกตัวลูกชายมาคุยด้วยว่า นี่ถ้าเองไม่ช่วยพ่อแม่ทำการทำงานทำมาหากินกันแล้วก็ข้าสองคนเห็นที่จะเลี้ยงเองต่อไปไม่ได้แล้ว เพราะเองเอาแต่เที่ยวเตร่เป็นอย่างเดียว ฝ่ายนายรุ่นซึ่งก็เป็นคนที่มีทิฐิแรงเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็ได้ก้มกราบพ่อกับแม่แล้วกล่าวว่า ถ้าชีวิตนี้ไม่ตายไปเสียก่อน ก็จะกลับมาสนองพระคุณพ่อแม่ให้ได้ต่อไป หลังจากนั้นก็ทำการเก็บข้าวของใส่ย่ามแล้วก็ลงเรือหายสาบสูญไปเป็นเวลานาน โดยที่ไม่มีข่าวคราววี่แววอะไรอีกเลย จนกระทั่งปีพ.ศ. 2425 เสือรุ่นใจพาราก็ได้ปรากฏตัวขึ้น โดยได้กลายเป็นโจรปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์มานับร้อยราย ตลอดทุกตำบลในเขตจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและใกล้เคียง และก็ไม่มีใครที่จะสามารถปราบเสือรุ่นคนนี้ลงได้ แม้แต่กำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพราะเสือรุ่นคนนี้เป็นผู้ที่เก่งกล้าวิชาอาคมสามารถผูกหุ่นลวงให้เจ้าหน้าที่ไขว้เขวเข้าใจผิด แล้วก็สามารถหลบหนีจากเงื้อมมือของเหล่าโปลิสทั้งหลาย ในสมัยนั้นไปได้แบบชิวๆ ทุกๆครั้งไปสร้างความปวดเสียนเวียนเกล้าให้กับพวกเจ้าหน้าที่ไปตามๆกันเลยทีเดียว ซึ่งโปลิสในสมัยนั้นนะก็ยังไม่ค่อยจะรุ่งโรจน์พอ เรเวลก็พื้นๆอาวุธอะไรนี่ก็กากๆทั้งนั้นเลยจำนวนคนก็มีน้อย จนมีคำพูดในสมัยนั้นกันว่านักเลงโตกว่าตำรวจนั่นเองครับ ดังนั้นก็เลยทำให้ตำรวจไม่สามารถปราบเสือรุ่นได้ ทีนี้ชื่อเสียงกิตติศักดิ์ของเสือรุ่นก็ขจรกระจายไปไกลเลยสิครับ จนชาวบ้านชาวช่องประชาชีที่พระนครศรีอยุธยาเนี่ยถึงกับหลับไม่ลงกันเลยทีเดียว งานนี้ก็เดือดร้อนไปถึงท่านนายอำเภอที่ต้องทำป้ายประกาศไปปิดไว้ในที่ต่างๆซึ่งก็มีใจความว่า ให้เสือรุ่นน่ะเข้ามาพบโดยมีข้อแม้ว่าเสือรุ่นจะต้องมาเพียงคนเดียวเท่านั้นและที่สำคัญก็คือห้ามพกพาอาวุธมาด้วยโดยเด็ดขาด ก็คือว่านัดให้มาเจอกันที่บ้านของท่านนายอำเภอนั่นแหละครับ และก็ทำการสัญญาเป็นมั่นเหมาะว่าจะไม่เอาผิดอะไรกับเสือรุ่นเลยในคดีที่ผ่านๆมา และเมื่อฝ่ายเสือรุ่นได้ทราบข่าวนี้ก็เกิดโลกสวยขึ้นมายังไงก็ไม่รู้ละครับก็เดินทางเข้ามาพบกับนายอำเภอทันทีเลย โดยก็หวังเอาไว้ลึกๆละครับว่าจะได้กลับตัวกลับใจมาเป็นคนที่ดีกับเขาเสียทีประมาณนี้แหละ แต่ถ้าว่าเหตุการณ์มันกลับไม่เป็นไปตามที่เสือรุ่นหวังเอาไว้น่ะสิครับเพราะนี่มันก็คือแผนลวงมันคือกับดักของนายอำเภอนั่นเองซึ่งท่านนายอำเภอก็ได้จัดเตรียมซุ่มกำลังพลพร้อมอาวุธครบมือล้อมบริเวณที่นัดเจอกันนั้นเอาไว้แล้ว เมื่อเสือรุ่นใกล้จะถึงบ้านพักของนายอำเภอก็ได้ยินเสียงนายอำเภอตะโกนออกมาว่า ไอ้เสือรุ่นจงหยุดอยู่กับที่และยอมมอบตัวให้จับเสียโดยดีเจ้าหน้าที่ล้อมไม่หมดแล้วไม่งั้นเจ้าหน้าที่จะยิงทันที ก็ประมาณว่าเหมือนในหนังสมัยเก่าเลยนะ <laughs> ที่นี้เสือรุ่นก็รู้ตัวแล้วครับว่าเสียรู้นายอำเภอเข้าให้แล้วแต่ก็ไม่ได้มีความ กริ่งเกรงใดๆหรอกนะครับเพราะมั่นใจในตัวเองว่าเหนียวไง ปืนแค่นี้นะจิบจิบว่างั้นเหอะ แต่เสือรุ่นก็นึกแค้นใจนายอำเภอไม่น้อยละครับที่เล่นมิซื่อจึงได้ทำการสำรวมจิตให้เป็นสมาธิ แล้วก็ร่ายคาถาที่ได้ร่ำเรียนมาผูกหุ่นลวงไว้ให้เหล่าเจ้าหน้าที่ยิงเปลืองกระสุนเล่นๆไปงั้นแหละ ส่วนตัวเองก็แวบแหกวงล้อมออกไปได้อีกตามเคยนั่นแหละ และนับแต่วันนั้นเป็นต้นมาเสือรุ่นก็ได้ ทำการ ปล้นฆ่าหนักขึ้นกว่าเก่าอีกเพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจของท่านนายอำเภอไง คราวนี้เรื่องมันก็เลยเดือดร้อนหนักจนท่านเจ้าเมืองพระนครศรีอยุธยาก็นั่งไม่ติดแล้วครับรีบระดมเหล่าผู้ใหญ่บ้านกำนันให้มาบรีฟฟิ่งกันเป็นการใหญ่เลยสิครับแล้วก็ได้ข้อสรุปออกมาว่า ให้ใช้วิธีเดิมนั่นแหละก็คือเรียกตัวเสือรุ่นเข้าพบตามเคยแต่คราวนี้มีท่านเจ้าเมืองเป็นองค์ประธาน และอาจจะใส่ความจริงใจเข้าไปในแผนการนี้ด้วยกระมัง ก็อีรอบเดิมนั่นแหละครับคือจะไม่เอาผิดใดๆไม่เอาโทษอะไรเสือรุ่นเลย แม้แต่กระทงเดียวซึ่งในตอนแรกนะฝ่ายเสือรุ่นเองก็ลังเลเหมือนกันครับว่าเหตุการณ์มันจะซ้ำรอยเดิมหรือเปล่า นี่มันจะหลอกเราเข้าไปติดกับอีกหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยนะ เสือรุ่นก็คิดแผนการแก้เกมเอาไว้แผนหนึ่งละครับ โดยที่ก็ได้ทำการเขียน The Letter จดหมายน้อยๆส่งไปถึงท่านเจ้าเมือง ซึ่งก็มีใจความว่า ข้าเสือรุ่นยินดีที่จะเข้าพบกับท่านเจ้าเมืองทุกเวลาเลย แต่มีข้อแม้นะว่าให้ท่านเจ้าเมืองมาพบข้าเพียงคนเดียว เสือรุ่นคนนี้ก็จะขอรับรองความปลอดภัยในทุกๆด้านให้กับท่านเจ้าเมืองเอง และก็ให้มาพบได้ในวันขึ้น15ค่ำที่ลานนวดข้าวหลังโรงสีเวลา2 ทุ่มตรง รู้กันนะตามนี้ <coughs> เป็นไงล่ะครับแผนการแก้เกมของเสือรุ่นไม่เบาเลยทีเดียวว่าไหมครับเพื่อนๆ ครั้นเมื่อถึงเวลานัดท่านเจ้าเมืองก็มาจริงๆแฮะพอได้เวลาเสือรุ่นก็แหวกพงไม้เดินออกมาเผชิญหน้าด้วย ท่านเจ้าเมืองก็พูดขึ้นว่ารุ่นเอ้ยสิ่งใดๆที่มันผ่านไปแล้วนะก็ให้มันลืมๆไปเสียเถอะ จงกลับตัวกลับใจเสียใหม่ทางการยังขาดคนดีมีฝีมือเช่นเจ้าอยู่นะ ฉะนั้นข้าเนี่ยจะได้แต่งตั้งให้เองนะเป็นกำนันตำบลเชียงรากบ้านเกิดต่อไป เองจะว่ายังไงล่ะ เมื่อเสือรุ่นได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกตื้นตันใจและสัมผัสได้ถึงความจริงใจของท่านเจ้าเมืองสิครับจึงได้ทรุดตัวลงนั่งยกมือขึ้นไหว้ท่านเจ้าเมืองแล้วบอกว่า ตนจะปฏิบัติหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดเลย ก็เป็นอันว่านับจากนั้นเป็นต้นมาเสือรุ่นก็ได้กลายมาเป็นท่านกำนันรุ่นซึ่งก็ได้ทำหน้าที่ด้วยดีตลอดมา ต่อมาอีก3 ปีให้หลังจึงได้รับพระราชทานยศให้เป็นขุนพาวิจนใจพารา แต่หลังจากนั้นอีก1 ปีก็มีเหตุการณ์มิสู้ดีเกิดขึ้นอีกเมื่อเสืออุ่นได้มาปรากฏตัวที่ ตำบลเชียงรากขุนพาวิจนจึงได้เรียกตัวเสือรุ่นให้เข้ามาพบและก็ได้อบรมสั่งสอนให้ละเว้นความชั่วลงเสีย แต่ถ้าว่าฝ่ายเสืออุ่นนั้นก็ไม่ได้รับคำแต่อย่างใดกลับคิดไปว่า ขุนพาวิจนเนี่ยเห่อยศเห่อศักดิ์จนลืมเพื่อนเก่าเพื่อนแก่คนนี้ไปแล้วพอคิดได้ดังนั้นจึงรีบลากลับไป พอจากนั้นเสืออุ่นก็เกิดความไม่พอใจในขุนพาวิจนใจพาราขึ้นก็เลยออกปล้นฆ่าเจ้าของทรัพย์ ตายไปคนแล้วคนเล่าแล้วทุกครั้งที่ออกปล้นก็จะออกชื่อเสือรุ่นว่าเป็นผู้ปล้น ทีนี้ความก็ทราบไปถึงท่านเจ้าเมือง ท่านเจ้าเมืองก็เลยออกหนังสือให้ขุนวิจนใจพาราเข้ามาพบเป็นการด่วน ฝ่ายขุนวิจนเมื่อได้รับหนังสือก็วิตกกังวลว่าตนจะต้องถูกซัดทอดแน่ๆถ้าเสืออุ่นนั้นถูกจับได้ จึงได้หนีมาซ่อนตัวอยู่ที่กรุงเทพแต่ก็ถูกฝ่ายเจ้าหน้าที่ติดตามไล่ล่าหาตัวอย่างหนักจนในที่สุดก็ตัดสินใจหนีขึ้นไปบวชอยู่ที่ลำลูกกานั่นเองครับ หลวงพ่อหรุ่นท่านได้เข้าอุปสมบทเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2431 และภายหลังจากที่บวชได้หลายพรรษาแล้วท่านจึงได้ออกธุดงค์แต่ก่อนหน้านั้นท่านก็ได้ศึกษาพระธรรมวินัยและวิปัสสนากรรมฐานด้วย ภายหลังท่านได้ออกธุดงค์มาปรากฏอยู่ที่บริเวณข้างวัดอัมพวันเขตดุสิตกรุงเทพ ชาวบ้านก็ได้แลเห็นถึงข้อวัดปฏิบัติอันเคร่งครัดแถมท่านก็ยังมีคาถาอาคมแก่กล้าเข้มขลังจึงได้นิมนต์ให้ท่านมาพำนักอยู่ที่วัดอัมพวันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ซึ่งในช่วงเวลานั้นท่านก็มีลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมากมายเลยครับเป็นเพราะกิตติศัพท์ของยันเก้ายอดอันลือลั่นของท่านนั่นเองซึ่งกล่าวกันว่าในยุคนั้นไม่มีใครดังไม่มีใครเหนียวเท่าก๊กเก้ายอดกันเลยทีเดียว ที่ในกรุงเทพหรือในพระนครสมัยนั้นน่ะก็จะมีก๊กนักเลงอยู่หลายก๊กหลายเหล่าด้วยกันครับที่ขึ้นชื่อก็มีอย่างเช่นลูกศิษย์ของหลวงพ่อโมวัดสามจีนซึ่งมีถิ่นอยู่แถวเยาวราชวงเวียน 22 กรกฎาคมแถวแถววรจักรก็จะมีลูกศิษย์ของหลวงปู่ภูวัดอินทรวิหารบางขุนพรหม อันมีอาวุธประจำกายกันก็คือไม้ตะพดหลวงปู่ภูหรือที่เรียกกันว่านิ้วเพชรพระอิศวรนั่นเอง ที่ว่ากันว่าหากใครโดนหัวตะพดนี้ตีเข้าก็อาจถึงตายได้กันเลยทีเดียวครับ แต่ที่ขึ้นชื่อลือชาด้านความเหนียวอยู่ยงคงกระพันไม่เป็นสองรองใครก็คือเดอะแก๊งเก้ายอดลูกศิษย์ของหลวงพ่อหรุ่นใจพาราวัดอัมพวันราชวัตรกรุงเทพนั่นแหละครับผม เรื่องราวเล่าขานของเสือรุ่นหรือหลวงพ่อหรุ่นเก้ายอดเป็นที่น่าเกรงขามยิ่งนักซึ่งแม้แต่ เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ก็ยังทรงยกย่องยอมรับนับถือใครที่มียันเก้ายอดติดกายจะเข้ารณรงค์สงครามไม่ว่าลูกปืนจะมาเป็นห่าฝนหรือมีดดาบจะคมกริบขนาดไหนก็ไม่เคยระคายผิวได้เลยแม้แต่น้อย หลวงพ่อหรุ่นท่านมรณภาพลงเมื่อปีพ.ศ. 2471 ณ วัดอัมพวัน สิริรวมอายุได้ 81 ปี 35 พรรษา สำหรับในด้านวัตถุมงคลของท่านนั้นก็มีอย่างเช่น 1 เหรียญรูปไข่ครึ่งองค์หลวงพ่อหรุ่นรุ่นแรก 2 ตะกรุดโทน 3 ตะกรุดกระดูกห่านและ 4 แหวนพิรอด9ยอดครับผม และนี่ก็คือประวัติของหลวงพ่อหรุ่นใจพาราแห่งวัดอัมพวันอดีตเสือร้ายผู้กลับใจสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์จนกลายมาเป็นสุดยอดพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเจ้าของตำนานยันเก้ายอดอันลือชื่อ นั่นเองครับผมและสำหรับในคลิปนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อ หากเจอข้อผิดพลาดประการใดๆก็บอกกล่าวกันมาได้นะครับจะขอบพระคุณยิ่งบ๊ายบาย